สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Foxtrot Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนถ่านนาฬิกา Casio G-SHOCK นะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการตั้งเวลาด้วยนะครับ ของรุ่น จี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะใช้เป็นถ่านหนึ่งก้อนนะครับ จะเป็นรหัส ซี อาร์ หนึ่งสองสองศูนย์ นะครับ แล้วแต่นะว่าจะซื้อรุ่นอะไรมา ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการไขน็อตสี่ตัวนะครับของฝาหลัง โดยใช้ไขควงไขนาฬิกาเนี่ยครับ ตัวเล็ก ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไขควงเล็กสำหรับไขนาฬิกาก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะถอดสายออกก่อน หรือว่าใครถอดถนัดสะดวกนะครับ ก็ไม่ต้องถอดสายก็ได้ แต่ว่าผมจะได้ถ่ายง่ายๆด้วยนะครับ ผมจะใช้ปากแบนตัวเล็กนะครับ ดันตัวแกนมันออกนะครับ เพราะว่าตัวแกนเนี่ยจะมีสปริงอยู่ตรงปลายนะครับโอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวเรือนนะครับของเรา ตอนนี้ก็นิ่งสนิทนะครับ ไม่ขึ้นเลขอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าถ่านหมดเกลี้ยงเลยนะครับ เราก็มาใช้ปากจีบนะครับ ในการขันน็อตทั้งสี่ตัวของฝาหลังออกนะครับ นี่ ก็ถ้าสมมุติว่ามันไขไม่ไปหรือว่าอะไรก็อย่าไปฝืนมันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้หัวน็อตเสียหายได้นะครับ แล้วเวลาจะใช้หรือว่าจะขันออกขันเข้าในครั้งต่อไปก็จะค่อนข้างลำบากนะครับ ก็อย่าให้มันเสียหายเลยจะดีกว่านะครับ ก็ค่อยๆขันออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำการ แงะตัวฝาหลังออกนะครับ อ่า ถ้ามันสามารถ ถอดออกด้วยมือได้นะครับ ก็ใช้มือ ดึงออกมาเลยนะครับ มันจะมีตัว ซีลกันน้ำนะครับ เป็นยางสีดำ วงกลม ถ้า ไม่เคยถอดเลย มันอาจจะติดอยู่กับฝาหลังนะครับ ไม่ต้องตกใจนะว่ามันหายไปไหนนะครับ นี่ อันนี้ มันก็จะอยู่ ในร่อง ในร่องของตัวเรือนก็มีนะครับ ที่ของมันนะครับ แต่ถ้า เราไม่ได้ถอดนานๆแล้ว ด้วยความแน่นของมันนะครับ มันจะติดอยู่กับฝาหลังเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ เนี่ยครับ ที่ของมันจะอยู่ในร่องอย่างนี้นะครับ มันก็จะมี ซีล ซีลยางกันน้ำนะครับ ตัวนี้ เราก็ค่อยๆทำการนำเอาพลาสติกสีขาวนะครับ ที่กันส่วนของ เฟืองต่างๆนะครับ เราก็ค่อยๆเอาออกมานะครับ อตอนนี้ เราก็ พร้อมที่จะเปลี่ยน นี่ครับฐานของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่มีสติกเกอร์สีขาวแปะอยู่นะครับ เราต้องใช้อุปกรณ์ เข็มก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นเข็มเย็บผ้านะครับ อ ลองดูก่อนนะครับ ล็อกมัน ค่อนข้างที่จะเล็กมากนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง ผมจะชี้ให้ดูส่วนของตัวล็อกมันนะครับ เดี๋ยวผมเอาซีลออกก่อนแล้วกัน เอาซีลออกมาวางไว้ก่อน เพื่อจะได้เปลี่ยนอย่างสะดวกนะครับ ตรงนี้ นะครับ เป็น เป็นล็อกของ ตัว ที่ล็อกฐานนะครับ เราต้องใช้เข็ม อุปกรณ์ที่เล็ก เล็กมากๆนะครับ ในการดัน ดันตัวล็อกมันออกครับ ดันไปทางขวานะครับ ดันลักษณะที่งัดขึ้นด้วยนะครับ ดันแล้วงัดขึ้นนะครับ ปึ๊บ เนี่ยมันก็จะหลุดล็อก ออกมานะครับ จากนั้นเราก็ เอาฐานเดิมออก นะครับ ค่อยๆเอาฐานเดิมออกมา ตัวเดิมนะครับก็จะเป็นนี่รหัสเดียวกันนะครับ ซี อาร์ หนึ่งสองสองศูนย์ ของ Sony นะครับ อันนี้ของเดิมจาก จากร้านเลยนะครับ แล้วก็ เอาถ่านที่เราซื้อมานะครับ ตัวใหม่ มาเปลี่ยนนะครับ ดูรหัส ซี อาร์ หนึ่งสองสองศูนย์ นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เราจะไปซื้อตามร้านมาเลยนะครับ เราก็ ทำการ นำมาใส่ ใส่คืนนะครับ ลักษณะคว่ำลงนะครับ แล้วก็ ให้ รหัสเนี่ยหงายขึ้นมานะครับ ใส่ให้เหมือนเดิมเลย เหมือนตัวที่เราถอดมา ไปซื้อตามร้านนาฬิกาทั่วไปก็ได้นะครับ หรือจะไปซื้อที่ ตัวแทนของ G-SHOCK เองก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็น Made in Japan นะครับ สามโวลต์ ก็หันด้านบวกขึ้นมานะครับ โอเค เราก็ ใส่เข้าไป ค่อยๆ วางเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็น มันก็จะพอดีล็อกมานะครับ แล้วก็ กด กดตัว ที่ล็อกถ่านนะครับ ใช้มือกดก็ได้นะครับ กดลงไปให้มันลงล็อก ดังกรึบนะฮะ มันก็จะอยู่นะครับ อ่า นี่ก็เข้าล็อกแล้วนะครับ มัน มันจะเป็นตัว ตัวเหล็กเนี่ย มันจะไป ล็อกอยู่กับตัวพลาสติกสีดำนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใส่ถ่านไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ลองเช็คดูนะครับว่า อ่า โอเค นี่ครับ ตัวเลข หน้าจอเราก็ทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ เอาซีลกันน้ำนะครับ สีดำ วางไว้ใน ร่องด้านหลังของตัวเรือนนะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ อย่าให้ มันออกจากร่องนะครับ ก็ให้มันสนิทพอดีนะครับ เพื่อที่จะกันน้ำไม่ให้น้ำเข้าได้นะครับ แล้วก็ประกอบ คืนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำ ฝาหลังนะครับ กด ให้แนบสนิทนะครับ แล้วก็ ขันน็อตสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนการขันน็อตเนี่ย ผม แนะนำให้ขันเป็นแนวทะแยงมุมนะครับ ก็ยังไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ ใส่ ใส่ให้ครบก่อนนะครับ นี่ครับ จะไขตัวทะแยงมุมนะครับ จะเป็น นี่ทะแยงกันนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ตัวนี้นะครับ ก็ได้ แล้วก็ไขไปก่อนนะครับ แค่พอตึงมือก่อน ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับ เราก็ใส่ให้มันครบก่อนสี่ตัวนะครับ เพื่อที่ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ มันจะได้ไม่ล้างกัน ถ้าสมมุติว่าขันด้านเดียวกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะอ้า แล้วก็อาจจะทำให้ซีลของเราบิด แล้วก็น้ำเข้าได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นเทคนิคเดียวกันกับที่ใช้กับเครื่องบิน นะครับ มันจะ สำหรับเครื่องบินมันจะมีค่า แรงบิดด้วยนะครับ ค่าแรงบิด แรงขันของน็อตนะครับ แต่ละตัว ในรูปแบบการขันทะแยงมุมนี้ก็จะเรียกว่า diagonal sequence torque นะครับ เป็นการ torque แบบทะแยงมุมนะครับ แต่ตัวนี้เราใช้การ ขันด้วยมือนะครับ ก็เอาแค่ดูว่าน้ำมันไม่สามารถเข้าได้ก็โอเคแล้วครับ ใช้ได้นะครับ เราก็เปลี่ยนถ่านใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอก็แสดงผลเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวก็ประกอบสายแล้วก็ ตั้งเวลาต่อไปนะครับ โอเคครับ เราก็มาทำการประกอบร่างมันเลยนะครับ เอาสายมา ก็ เอาตัวแกนนะครับ เล็งให้อยู่ ให้เข้าก่อนหนึ่งฝั่งนะครับ ตัวแกน แล้วจากนั้นค่อยนำ ไขควง ปากแบนนะครับ มา ดัน ให้สปริงมัน ยุบตัว เราก็จะสามารถ ดันให้มันเข้าไปในรูได้นะครับ ก็ค่อยๆสังเกตนะครับ แล้วก็เช็คดูว่า อ่ามันเข้าไปใน รู ล็อกตรงล็อกมันหรือยังนะครับ นี่เข้าแล้วก็จะ แน่นหนานะครับหนึ่งข้าง ต่อมาอีกข้างหนึ่งก็ ทำเช่นเดียวกันนะครับ เอาแกนข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ให้มันเข้าไปในเบ้าก่อนนะครับ แล้วค่อย กด นะครับ กดให้สปริงมันยุบลงไปนะครับ แล้วก็พยายาม นำไขควงดันนะครับ แล้วก็เช็คดู อ่าอันนี้ก็โอเคแล้วนะครับ สองข้างเรียบร้อยนะครับ ใส่สาย นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตั้งเวลานะครับ การตั้งเวลาของ เจ้าตัว G-SHOCK ที่เป็นทั้งดิจิตอลแล้วก็เข็มนะครับ เราให้กดปุ่ม adjust นะครับ ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ กดไว้ ห้า วินาที อ่า นะครับ สังเกต ตรงด้านบนนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นเวลาของแต่ละประเทศนะครับ ตอนนี้มันเป็นของโตเกียว เราก็กด reverse หรือ forward นะครับ reverse ก็ย้อนกลับ forward ก็ไปข้างหน้านะครับ สองตัวนี้ เราก็กด forward ไปก็ได้ครับ ให้มันเป็น ประเทศไทย บี เค เค นะครับ เมืองหลวงของประเทศไทย ก็กดไปนะครับ กดไปจนเจอ บี เค เค อ่า นี่ครับ เราก็ย้อนกลับไปอันหนึ่งเมื่อกี้คือ บี เค เค อ่า เสร็จแล้วเราก็กดโหมด นี่นะครับ กดโหมดหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะข้ามไปตั้งจุดต่อไป ตัวนี้ก็คือ ดี เอส ที นะครับ ก็ข้ามไปเลยนะครับ
โหมด ดี เอส ที นะครับ หรือ Daylight Saving Time นะครับ เป็นโหมดที่สำหรับตั้งเวลาล่วงหน้าหรือหน่วงเวลาให้ช้ากว่าปกติ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สำหรับฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ซึ่งประเทศไทยไม่มี ตรงนี้ก็ปรับไว้ off นะครับ เราก็ข้ามไปได้เลย
อ่า อันนี้ก็คือส่วนของ อ่า เราต้องการที่จะให้เป็น แบบ สิบสอง ชั่วโมง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าต้องการเป็น ยี่สิบสี่ ก็กด forward ก็ได้ เป็น ยี่สิบสี่ เห็นไหมครับ ส่วนตัวผมจะตั้งให้มันเป็น สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็กดอีกครั้งหนึ่ง ให้มันกลายเป็น สิบสอง เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดโหมดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้วินาทีนะครับ ก็ข้ามไปเลย อ่า ตอนนี้ สังเกตว่าจะมีตัว P อยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น พี เอ็ม นะ มี พี เอ็ม กับ เอ เอ็ม พี เอ็ม ก็คือ ตอนนี้เวลา สามทุ่มนะครับ ก็จะเป็นเลขเก้านะ แล้วกด reverse ไปอันหนึ่งนะ ก็จะเป็นเลขเก้า เพราะว่าเป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมง นะครับ กดโหมดครั้งหนึ่งเพื่อ ปรับตัวนาทีนะครับ สามทุ่ม สามทุ่ม
ผมเอาเป็น ตั้งเผื่อไว้สักสามทุ่มสามนาทีแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้สามทุ่มสามนาที ผมก็กด โหมด ตั้งปีนะครับ ตอนนี้ forward เป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วกดโหมดอีกครั้งหนึ่ง ตัวข้างหน้าก็จะเป็นเดือนนะครับ เป็นเดือนหนึ่ง ก็กด forward เดือนมกรา วันที่ เออวันนี้วันที่สาม นะ ก็กดโหมดอีกครั้งหนึ่ง แอล ที ก็คือตัวนี้ก็คือไฟ ความติด ว่าไฟของเราจะติดนาน หรือ ดับไวดับช้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนี้ แอล ที ก็คือ light light หนึ่ง light สาม ถ้าจะปรับให้ไฟนานขึ้นก็กดอีก ให้เป็น light สามนะครับ ก็จะมีหนึ่งกับสามนะครับ ผม ตั้งให้เป็น light สาม แล้วกดโหมด ตอนนี้ ตอนนี้ บี เค เค โอเคหมดแล้วนะครับ กลับมาสู่หน้าเริ่มต้นนะแล้วก็กด adjust ปุ๊บ มันก็จะทำการ เซต เข็ม นะครับ ให้อยู่ใน ส่วนที่เราตั้งไว้แต่เรา ตั้ง เราต้องไปเซตค่าของเข็มให้มันเป็นศูนย์ก่อนนะครับ ตอนนี้สังเกตว่าเข็มมัน ไม่ตรงกับ ที่เราตั้งดิจิตอลเอาไว้นะครับ นะครับ ก็ตอนนี้ ตอนนี้ วันจันทร์เวลาสามทุ่มสิบสอง นะครับ พี เอ็ม เพราะมันเป็นแบบสิบสองชั่วโมง ซึ่งตอนนี้เวลาสามทุ่มสิบสองเนี่ย เข็มมันยังไม่ตรงกับดิจิตอลนะครับ เราต้องทำการเซตให้ ตัวเข็มเล็กเนี่ยครับ ข้างในวงเล็กเนี่ย ให้เข็มเนี่ย เข็มสีขาว ลูกศรสีขาวมาอยู่ตรงเลขห้าสิบนะครับ ชี้ไปทางซ้าย ให้ให้มันชี้ไปทางซ้ายหรือว่าทางเก้านาฬิกานะครับ โดยเราจะกดปุ่ม forward ค้างไว้ห้าประมาณห้าวินะ อ่า พอกดปุ่ม forward ค้างไว้แล้วมันจะขึ้นคำว่า sub นะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น headset อย่างนี้นะ เพื่อที่จะให้เรา ปรับเข็มเล็กนะครับ ให้มาอยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็กด forward ไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆให้ ให้เรา เห็นหัวลูกศรมันไปทางซ้ายนะครับ อ่า โอเค หัวลูกศรตอนนี้ตรงแล้วนะครับ อยู่ทาง ซ้ายมือ นะครับ โอเค แล้วจากนั้นนะครับ ให้เรากด โหมดนะครับ หนึ่งครั้ง อ่ ก็ตอนนี้ก็คือจะรอให้มัน ไปหยุด เนี่ยนะครับ พอมันหยุด พอมันหยุดแล้ว เราต้องทำการนำเข็มสั้นและเข็มยาวเนี่ยชี้ให้ไปอยู่ที่ด้านบนสุดนะครับ หรือ สิบสองนาฬิกาทั้งคู่นะ เราก็กด forward ค้างไว้ อันนี้ก็คือเราจะต้องให้มัน รีเซ็ต ตั้งแต่ค่าศูนย์เลยนะครับ กดค้างไว้นะครับ ปึ๊บ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกดหยุด นะครับ หมุนไปจนกว่าพอเข็มสั้นเนี่ยใกล้จะถึงตรงเลข สิบสอง อ่ะ เราก็กด forward อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เข็มมันหยุดนะครับ ตอนนี้ก็รอให้มัน หมุนไปเรื่อยๆก่อน อ่า นี่ครับ พอมันอยู่ใกล้ๆแล้วเราก็มาปรับคลิกเอาทีละคลิกเอาก็ได้นะครับ ก็มาดูว่า ให้มันเซตศูนย์ อ่า ตอนนี้โอเคนะครับ เซตศูนย์แล้วข้างบนจะขึ้น headset นะครับ แล้วก็เข็มเล็กเนี่ยชี้อยู่ที่เลข ห้าสิบ หรือว่า ทาง เก้านาฬิกาเรียบร้อย ให้เรากดคำว่า adjust นะครับ หนึ่งครั้ง เข็มมันก็จะทำการหมุน หมุนไปตามกับดิจิตอลที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เวลาเดียวกัน มันก็จะหมุนไป อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็มาดูว่า สามทุ่มสิบห้า นะครับ อ่า เข็มมันอาจจะ เหลื่อม เหลื่อมมานิดหน่อยนะ มันอาจจะเป็น สิบหก แล้ว เนี่ย เนี่ยครับ พอ พอวินาทีมันถึง มันก็ พอดีนะครับ อ่า สามทุ่มสิบหก พอดี นะครับ ก็ประมาณนี้ในการตั้งค่า ตัว เจ้า G-SHOCK ตัวนี้เลยนะครับ จี เอ จี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ ทั้งเปลี่ยนถ่านทั้ง ตั้งเวลาก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่อง ไฟที่มันติด นี่นะครับ ก็นานประมาณนี้ เรื่องของไฟ ผมปิดอันนี้ ปิดไปก่อน นี่จะประมาณนี้ ครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน